สวัสดีค่ะ พวกเราทีม ที ซี วี Care พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เราจะมานำเสนอผลงานโครงงาน เท่ได้ต้องไม่บูลลี่ ภายใต้แนวคิด No Bully กับ ที ซี เอส Model เพราะพวกเราเชื่อว่าความเท่ไม่ใช่การบูลลี่ใคร แต่คือการทำให้ทุกคนยิ้มได้ด้วยความสุข โรงเรียนของเรามีนักเรียนมากกว่า สองพัน คน ซึ่งมาจากหลายพื้นที่หลายความแตกต่าง และสิ่งที่ตามมาคือปัญหาของการบูลลี่ ไม่ว่าจะเป็นการล้อเลียน กลั่นแกล้ง ทำร้ายร่างกาย หรือบูลลี่บนโลกออนไลน์ บางคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ แต่จริงๆ มันสร้างบาดแผลในใจที่อาจไม่หายไปตลอดชีวิตของใครบางคน มีทั้งความเครียด ความกังวล และบางครั้งก็ถึงขั้นคิดสั้น
จากการสำรวจของเราพบว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนของเราในโรงเรียนเคยมีประสบการณ์บูลลี่ และนี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าปัญหานี้ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด ดังนั้นเราจึงใช้กระบวนการ ที ซี เอส Model มาใช้ในการแก้ไขปัญหา โดย ที ซี เอส Model มีหลักการทำงานดังนี้ T Teach ให้ความรู้ที่ถูกต้อง C Contest เปิดพื้นที่การแสดงออกอย่างสร้างสรรค์เพื่อหยุดการบูลลี่ S Share ปิดท้ายด้วยการส่งต่อแรงบันดาลใจ และให้กำลังใจแก่ผู้ที่เคยประสบปัญหาการถูกบูลลี่
โครงงานนี้มีวัตถุประสงค์หลัก สี่ ข้อคือ หนึ่ง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบูลลี่ และผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ทั้งต่อตนเองและคนรอบข้าง สอง เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และตระหนักถึงความสำคัญของปัญหานี้ สาม เพื่อสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย และเป็นมิตรในโรงเรียน สี่ เพื่อสร้างต้นแบบกิจกรรมที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตค่ะ
โดยการจัดกิจกรรมหลักของเราได้ยึดหลักการ ที ซี เอส Model มี สาม ส่วนดังนี้ค่ะ สัปดาห์แรกของพวกเราจะนำโมเดลตัวแรกมาใช้คือตัว T ค่ะ ซึ่งตัว T ย่อมาจาก Teach กิจกรรมที่เราจัดคือการพูดหน้าเสาธง การจัดทำคู่มือสำหรับครูที่ปรึกษาเพื่อใช้ในการสังเกตและบันทึกกิจกรรมของนักเรียน และการเผยแพร่อินโฟกราฟิก รวมถึงการทำหนังสั้นเพื่อเผยแพร่ให้ความรู้และความตระหนักรู้เรื่องของการบูลลี่ และการเปิดตัว ไลน์ Open Chat ที ซี วี Care เพื่อรับคำปรึกษาปัญหาให้กำลังใจ และส่งต่อครูและผู้ที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นพวกเราจะนำโมเดลตัวที่สองคือ C ย่อมาจากคำว่า Contest พวกเราได้จัดการการแข่งขันวาดภาพเกี่ยวกับการแก้ปัญหาบูลลี่ การแข่งขันทำอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับการแก้ปัญหาบูลลี่ การประกวดคลิปวิดีโอ TikTok หัวข้อ ที ซี No Bully การประกวดร้องเพลง การประกวดแฟนซี T C S Expo No Bully เมื่อจบการประกวดเราจะนำโมเดลตัวสุดท้ายคือตัว S ย่อมาจากแชร์ พวกเราได้จัดนิทรรศการ T C S Expo No Bully ประกอบไปด้วยซุ้มกิจกรรมและเกมเกี่ยวกับการบูลลี่ กิจกรรมแชร์ เขียนข้อความให้กำลังใจคนที่โดนบูลลี่ และการประกวดต่างๆ ในรอบชิงชนะเลิศ ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมทุกกิจกรรมจะทำให้เพื่อนๆ ได้ความรู้ความสนุกและกำลังใจไปพร้อมๆกันค่ะ
ผลที่เราคาดหวังว่าจะได้รับ ได้แก่ นักเรียนได้ความรู้และความเข้าใจในเรื่องการบูลลี่มากขึ้น มีคู่มือครูสื่อรณรงค์ที่สามารถใช้งานได้จริง มีผลงานสร้างสรรค์จากนักเรียนที่นำไปเผยแพร่ต่อได้ โรงเรียนมีบรรยากาศที่ปลอดภัยและอบอุ่นมากขึ้นครับ
สรุปแล้วโครงงานเท่ได้ต้องไม่บูลลี่ ไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมชั่วคราว แต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในโรงเรียน ให้ทุกคนเคารพในความแตกต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และยังสร้างโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออก เราเชื่อว่าถ้าทุกคนช่วยกัน โรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัยของเราจะเป็นโรงเรียนต้นแบบปลอดการบูลลี่ และสร้างสังคมแห่งความสุขที่แท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ